วิธีดูเบอร์มือถือว่าตรงกับชื่อของเราหรือไม่ ให้เราแตะที่แอปการโทรศัพท์ ต่อไป แตะที่ปุ่มหมายเลข ให้เรากดปุ่มดอกจัน 179 ดอกจัน ตามด้วยเลขบัตร 13 หลักของเรา ปิดท้ายด้วยสี่เหลี่ยมหรือชาร์ปนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วยกตัวอย่างโทรออกด้วยซิม1แล้วจะมีข้อความแสดงขึ้นมาให้เราดูนะครับ ถ้าเบอร์ของเราถูกต้อง เลขบัตร 13 หลักจะตรงกับเบอร์โทรที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ ต่อไปดูกรณีที่ไม่ตรง กดดอกจัน 179 ดอกจัน ตามด้วยเลขบัตร 13 หลัก ปิดท้ายด้วยสี่เหลี่ยมหรือชาร์ป ซึ่งตัวอย่างในคลิปจะโทรออกด้วยซิม 2 นะครับ กรณีข้อความแสดงขึ้นว่า เลขบัตร 13 หลักของเรา ไม่ตรงกับเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในปัจจุบัน ให้เรารีบแก้ไขด่วน เพราะอาจมีมิจฉาชีพหรือคนหลอกลวงนำไปใช้ และจะทำให้แอป Banking ของเราใช้งานไม่ได้นะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ